ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนุ่งชุดแหวกอกออร่ากระจาย เรียกได้ว่าหลายคนชื่นชอบมากเลยแหละค่ะสำหรับนางเอกยิ้มมีเสน่ห์อย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรือวิเศษไพบูลย์เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้ว และมีผลงานปังๆออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นผลงานการแสดง ผลงานการถ่ายแบบ และพรีเซนเตอร์อีกนับไม่ถ้วน ล่าสุดใบเฟิร์นก็มีภาพความแซ่บนอกจอออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย หลังสวมชุดเดรสสั้นสีแดงสด เปิดให้เห็นเนินอกแบบกรุบแถมยังเผยผิวขาวออร่า จนแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชมรัวๆเลยว่า ภาพเซตนี้ออร่ามาก และยังแซ่บเบาๆด้วยแหมไม่รู้เหมือนกันว่าแซ่บแบบนี้แฟนหนุ่มอย่างนายณภัทรจะแอบห่วงหรือเปล่า เอาเป็นว่าแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบ และอยากติดตามภาพความสวยนอกจอของสาวคนนี้ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หรือวิเศษไพบูลย์กันได้เลย